titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในตอนเย็นของวันที่ สามสิบ มกราคม งานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิเหอหนานปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผลิตโดยสถานีวิทยุและโทรทัศน์เหอหนาน ได้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก พร้อมคำบรรยายภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ทางโทรทัศน์ดาวเทียมเหอหนาน โยคูและแพลตฟอร์มอื่นๆ ในประเทศและต่างประเทศ ทุกๆปาร์ตี้ที่จัดโดยเหอหนาน Satellite ที วี สำหรับเทศกาลต่างๆ ได้รับการตอบรับอย่างดีจากรูปแบบรายการที่สร้างสรรค์อย่างมาก ในครั้งนี้เหอหนาน Satellite ที วี ยังได้เชิญหวังอี้ป๋อ หลิวห่าวหราน จางอี้ชิง เจิ้งหยุนหลงให้เข้าร่วม ในขณะเดียวกันก็ได้รวบรวมคนดังด้านการจราจร เข้ากับระบบและโครงสร้างของโปรแกรมเทรนระดับชาติ ซึ่งต่างจากงานก่อนหน้านี้ และขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่จะคว้าเรตติ้ง ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เป็นเทศกาลประเพณีที่สำคัญที่สุดในวัฒนธรรมจีน งานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เหอหนานปี สองพันยี่สิบสอง ในนามของเจ้าภาพจะเปิดพื้นที่จักรวาลประจำปี อันอบอุ่นผ่านเทคโนโลยีเช่น เอ ไอ และการโต้ตอบในโลกแห่งความเป็นจริง ให้ผู้ชมได้มองย้อนกลับไปและมองไปข้างหน้า และเร่งให้เกิดการรวมตัวกันของครอบครัว และประเทศชาติ ความรู้สึกลึกๆของครอบครัวและประเทศชาติ อย่างไรก็ตามหวังอี้ป๋อและจางอี้ชิง ไม่ได้ปรากฏตัวบนเวทีสดๆเหมือนครั้งก่อนๆ แต่พวกเขาก็ถูกรวมเข้ากับรายการอย่างเป็นธรรมชาติ ในงานกาล่าสปริงเฟสติวัลในปี สองพันยี่สิบสอง ทางเหอหนานได้เน้นย้ำถึงการแสดงออกถึงนวัตกรรม ของวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ในงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของเหอหนานปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขายังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมดั้งเดิม และโปรแกรมการเต้นเชิงสร้างสรรค์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ไม่ทำให้ชาวเน็ตต้องผิดหวัง เช่น การเต้นรำซึ่งเต็มไปด้วยฉากที่สวยงาม และรวบรวมนักเต้นชั้นนำของจีน สิบเอ็ด คน ฟิกเกอร์เคลื่อนไหวของพวกเขา รวมกับเทคนิคพิเศษของ ซี จี ทำให้นักแสดงชั้นนำและบุคคลในตำนานเหล่านี้ มีชีวิตเหมือนนางฟ้าดอกโบตั๋นอันยิ่งใหญ่ กระแสสูงสุดกลายเป็นนักสื่อสารวัฒนธรรม และวัฒนธรรมเป็นกระแสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งแตกต่างจากก่อนหน้านี้ จางอี้ชิงร้องเพลงของเขาเอง โดยเน้นที่สไตล์จีน แต่หวังอี้ป๋อไม่ได้แสดงการร้องและการเต้นที่ดีที่สุดของเขา แต่เขาเริ่มการเดินทางด้วยเสียงเป็นตัวนำร่อง ต้องบอกว่ารายการนี้อบอุ่นมากค่ะ ซึ่งได้รับคำชมมากมายจากผู้ชม แม้ว่าการแสดงของเหอหนาน Satellite ที วี จะไม่สูงในแง่ของเรตติ้งในคืนนั้น เพราะส่วนใหญ่เป็นเพราะการออกอากาศบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่บันทึกไว้ล่วงหน้าในคืนนั้น ซึ่งทำให้เรตติ้งของกลุ่มหนุ่มสาวจำนวนมากหายไป ทุกครั้งที่เหอหนานเซทเทไลท์ทีวี มีเวทีที่มีลักษณะจีนที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง จะมีการอภิปรายและหัวข้อต่างๆตามมาไม่น้อยไปกว่ากัน ในฐานะที่เป็นผู้จัดการเหอหนานชุนหวานปี สองพันยี่สิบสอง ผอ.เฉินเล่ยกล่าวว่า นักแสดงการจราจรเหล่านี้ถูกรวมเข้าด้วยกัน ในหัวข้อและโครงสร้างในแบบของตัวเอง และพวกเขายังใช้วิธีของตัวเองในการแปลงตัวเอง เป็นผู้เผยแพร่วัฒนธรรมแบบดั้งเดิม และตีความหมายของจักรวาลแห่งปี หวังอี้ป๋อรับหน้าที่เป็นผู้โชคดีในคืนฤดูใบไม้ผลิในเหอหนาน การเล่าเรื่องอาจเป็นน้ำใจของเขา อาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาอันน่าหลงใหลที่สุดของเทศกาลตรุษจีนครั้งนี้ หวังอี้ป๋อได้กลายร่างเป็นกัปตันรถไฟความเร็วสูง ผู้ประกาศข่าววิทยุจราจรเหอหนาน ใช้การเดินทางอันอบอุ่นในการออกอากาศ และต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับบ้าน ข้อความแบบเต็มถูกจัดเรียงออกมาดังนี้นะคะ พนักงานถามว่า อี้ป๋อฉันคิดว่าเธอจะร้องเพลงให้คนในบ้านเกิดฟัง หวังอี้ป๋อตอบว่า เหอหนานเป็นบ้านเกิดของผมครับ ผมต้องการบันทึกบางสิ่งที่พิเศษสำหรับบ้านเกิดของผม หลายคนไม่สามารถกลับบ้านไปงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ระหว่างทางกลับบ้าน ผมอยากจะคืนเสียงพวกนี้ให้กับพวกเขา พนักงานบอกว่า งั้นเรามาเริ่มกันเลย จากนี้ไปจะเป็นเสียงของหวังอี้ป๋อ ในการพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ ที่หลายๆคนมักได้ยินการประกาศเหล่านี้ ในสนามบิน สถานีรถไฟ และสถานีวิทยุ ในสถานการณ์ที่หนึ่ง สนามบินเจิ้งโจว หวังอี้ป๋อกล่าวว่า นี่คือสนามบินเจิ้งโจว อุณหภูมิ เจ็ด องศาเซลเซียส ความแรงของลมบิลฟอร์ด สองถึงสาม ระดับ กำลังพัดมาจากทางทิศเหนือ ท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆเล็กน้อย และความเร็วลมแบบเรียลไทม์อยู่ในระดับปานกลาง ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับบ้าน ในสถานการณ์ที่สอง สถานีรถไฟเจิ้งโจว หวังอี้ป๋อพูดว่า ผู้โดยสารที่รัก ยินดีต้อนรับบนสถานีรถไฟ รถไฟของเราเดินทางด้วยความเร็ว สามร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดต่อไปก็คือสถานีรถไฟลั่วหยาง ผู้โดยสารที่ลงที่สถานีรถไฟลั่วหยาง โปรดเตรียมพร้อมที่จะลงที่ป้ายถัดไป ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับบ้าน สถานการณ์ที่สาม สถานีวิทยุจราจรเหอหนาน หวังอี้ป๋อพูดว่า นี่คือสถานีวิทยุจราจรเหอหนาน การจราจรกำลังเคลื่อนที่อย่างราบรื่น บนถนนสายหลักในเจิ้งโจว ในช่วงวันหยุดเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ผู้ขับขี่ที่เดินทางกลับเหอหนานจากทั่วประเทศ จะต้องรู้สึกกังวลที่จะกลับบ้าน โปรดขับรถอย่างระมัดระวัง ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับบ้าน สถานการณ์ที่สี่ สถานีโทรทัศน์ หวังอี้ป๋อพูดว่า เพื่อนๆที่ใช้เวลาว่างในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่บ้าน กลับมารวมตัวกับครอบครัว หวงแหนกันกลับมาพบกันอีกครั้ง เพื่อนๆที่กลับบ้านไม่ได้สำหรับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ โปรดจดจำไว้ว่าเหอหนานคิดถึงคุณ ในเทศกาลนี้เราเชื่อว่าความรักอยู่ที่บ้านเกิด และหัวใจของคุณอยู่ที่บ้านที่คุณอยู่ สุขสันต์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิ น้ำเสียงที่ไพเราะและอบอุ่นนี้ทำให้หัวใจของชาวเน็ตหลายคนรู้สึกอบอุ่น จางอี้ชิงและฟางเหวินซานร่วมกันสร้างสุขภาพใต้หล้า เป็นเพลงที่ส่งเสริมวัฒนธรรมการแพทย์แผนจีน เขียนบรรทัดหนึ่งให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ใต้หล้านี้เขียนไว้ทางทิศตะวันออก รวบรวมหญ้าบนโลกต้มเป็นความภาคภูมิใจ เนื้อเพลงของฟางเหวินซานสไตล์จีน รวมเข้ากับการเต้นของจางอี้ชิง ทำให้ใต้หล้าสงบสุข ตระหนักถึงการผสมผสานนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การร้องเพลงและการเต้นรำเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่คลาสสิก ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่า ในเนื้อเพลงของสุขภาพใต้หล้านี้ เพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมการแพทย์แผนจีนโบราณ และปัจจุบัน และเคารพความเมตตาของแพทย์ ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันในบริบทของการระบาดของโรคในปัจจุบันนี้ แน่นอนว่านอกจากการแสดงเดี่ยวของสเตจของดาราเหล่านี้แล้ว การจัดอันดับความนิยมของบางรายการ หรืองานที่เกี่ยวข้องก็จะกลายเป็นฮอตสปอตในเวลานั้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวิธีการใช้ดาราจราจรเหล่านี้ คุณซูน่าซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการดำเนินการของเหอหนานชุนหวานได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า ในความเป็นจริง ทีมงานของเราได้ตกลงกันตั้งแต่เริ่มต้น ว่าวัฒนธรรมและผู้คนเป็นการจราจรที่ใหญ่ที่สุด เราต้องการใช้ดาราและศิลปินที่ชื่นชอบของเรา เพื่อกระตุ้นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีการจราจร ดังนั้นระหว่างดาราการจราจร ที่เราเชิญมาและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ที่เราทำจะมีความสัมพันธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บางอย่าง สามารถรวมกันอย่างลึกซึ้ง นี่คือรายการจราจรที่แท้จริง ในวันที่ สามสิบ มกราคม ตามข้อมูลของ Lighthouse Professional Edition Box Office ก่อนการขายของภาพยนตร์เรื่อง ซือไห่ หรือ The Four Seas สูงเกิน เจ็ดสิบ ล้าน และจำนวนพรีเซลสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้าน หวังอี้ป๋อเรียกร้องแฟนๆ เป็นพิเศษ เพื่อให้การสนับสนุนและโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง The Four Seas บนเวยป๋อ นอกจากนี้หวังอี้ป๋อยังได้กล่าวถึงผู้กำกับคุณหันหาน และนักแสดงคุณอินเจิ้ง เป็นพิเศษอีกด้วย หวังอี้ป๋อกล่าวว่า มีพี่น้องมอเตอร์ไซค์อยู่ในเรื่องทะเลทั้งสี่นี้ พบกับ The Four Seas ต้นปีใหม่นี้ คุณหันหานกล่าวว่า ขอบคุณอี้ป๋อ ฉันยังจำครั้งแรกที่เราพบกันในเทียนเทียนซาง เมื่อหกปีที่แล้ว เราต้องพบกันในโลกนี้และบินผ่านชีวิต สำหรับพี่น้องมอเตอร์ไซค์คุณหันหานและคุณอินเจิ้ง เป็นพี่น้องมอเตอร์ไซค์ที่รักกันมาก นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าคุณหันหาน คุณอินเจิ้ง และหวังอี้ป๋อ ต่างก็ชื่นชอบการแข่งรถ คุณอินเจิ้งและหวังอี้ป๋อก็เป็นเพื่อนรักในการแข่งรถด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง The Four Seas ยังเน้นเรื่องราวของนักแข่งรถอีกด้วย ไม่น่าแปลกใจที่หวังอี้ป๋อได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อโปรโมทเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆของเขา หวังอี้ป๋อเชิญชวนทุกคนชมทะเลทั้งสี่ในต้นปีใหม่ หวังอี้ป๋อรู้สึกประทับใจกับความโรแมนติก ด้วยความรักแบบเดียวกันคุณหันหันพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ เกี่ยวกับความเหงาและความรัก รอคอยการมาถึงของวันปีใหม่ ที่จะออกฉายไปทั่วโลก นอกจากนี้คุณหันหันยังเป็นเพื่อนของคุณหวังฮั่นในรายการ Day Day Up และเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ King of the Sky ที่หวังอี้ป๋อกำลังถ่ายทำด้วยนะคะ รายชื่อ Asia Pacific Best Artist เปิดให้โหวตแล้ว ในส่วนของเฉินฉิงลิ่งของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อยังคงเปิดให้เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในช่วงปลายปีเป็นเรื่องปกติที่จะจัดอันดับผลงานเหล่านี้ ซึ่งเป็นที่รักของผู้ชมเพื่อกำหนดความนิยมและกำหนดระดับของผลงาน ที่ไม่อยู่ในวงการบันเทิงอีกด้วย รายชื่อของศิลปินยอดเยี่ยมแห่งเอเชียแปซิฟิกก็เพิ่งเริ่มลงคะแนนเช่นเดียวกันค่ะ ในรายการนี้เราสามารถดูผลงานที่เกี่ยวข้องของนักแสดงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์หรือเพลง ชื่อของพวกเขาทั้งหมดปรากฏอยู่ในรายการนี้แล้ว ผลงานเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดง เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนและยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาอีกด้วย ก่อนหน้านี้ในรายการปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซียวจ้านได้อันดับสอง ติงเฉินซินเป็นแชมป์ และซงหย่าหยวนอยู่ในอันดับที่สาม แต่เนื่องจากการจัดอันดับศิลปินดาราถูกยกเลิกไปแล้ว ในการปฏิบัติการชิงลาง รายชื่อในปีนี้จึงปรากฏในผลงานที่เกี่ยวข้องของศิลปิน อย่างไรก็ตามการใช้ผลงานในการโหวตผลงานที่เกี่ยวข้อง ยังให้ความยุติธรรมแก่ผู้ชมในระดับหนึ่งอีกด้วย สำหรับผู้ชมแล้ว ไม่ใช่แค่การดูนักแสดงหรือดาราเท่านั้น จะเห็นได้ว่าเฉินฉิงลิ่งยังคงอยู่ในรายการในครั้งนี้ และอยู่ในอันดับที่สอง ซึ่งหลายคนไม่ได้คาดหวังว่าหลังจากผ่านไปนาน ความนิยมของซีรีส์เรื่องนี้ยังคงอยู่ในการแข่งขัน และเฉินฉิงลิ่งที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน และหวังอี้ป๋อ อยู่เหนือจินตนาการมากจริงๆ เรื่องนี้ถ่ายทำในปี สองพันสิบแปด และเปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ กลายเป็นละครทีวีที่ใครๆก็จดจำ และรักอย่างสุดซึ้ง ถึงตอนนี้ยังมีแฟนๆหลายคนที่ยังคงวนเวียนดูแล้วดูเล่า ไม่สามารถออกจากกูซูได้ ซีรีส์เรื่องนี้กลายเป็นซีรีส์คลาสสิกที่ไม่มีใครเทียบได้ ปริมาณการเล่นและความนิยมของเรื่องนี้นั้นยากมากที่ซีรีส์หลายๆเรื่องจะเอาชนะได้ ตอนนี้จำนวนการออกอากาศสูงเกินหมื่นล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าผู้ชมรักพวกเขามากแค่ไหน จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นชื่อละครเรื่องนี้อยู่ในรายชื่อในครั้งนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากที่รู้สึกว่าพวกเขาเพิ่งเริ่มที่จะดูและติดตาม และบางทีซีรีส์เรื่องนี้อาจจะกลับมาพร้อมกับการคว้าแชมป์ในท้ายที่สุดก็อาจเป็นได้นะคะ ละครเรื่องนี้เป็นที่รักของใครหลายๆคน ไม่ใช่แค่ทำให้แฟนๆของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเป็นแฟนคลับ ซี พี เท่านั้น แต่ถึงแม้จะเป็นแฟนเพียงคนเดียวของพวกเขาทั้งสองคน ก็ไม่มีใครปฏิเสธละครเรื่องนี้ของพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดได้นำแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ ด้วยความทุ่มเทและทำงานอย่างหนัก อันที่จริงความหมายของงานที่ได้ค่าตอบแทนค่อนข้างต่างกัน เพราะความนิยมในละครเรื่องนี้ ถึงแม้จะไม่มีโอกาสร่วมมือ หรือแม้แต่ขึ้นเวทีเดียวกันในภายหลัง พวกเขาก็มาจากจุดต่ำสุดร่วมกัน แต่ได้รับความนิยมและโด่งดังมากที่สุดในเวลานี้ พวกเขาต่างมีเส้นทางของตัวเอง เรียกได้ว่าโด่งดังในรูปแบบของตัวเองอย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเดี่ยวหรือแฟนของ ซี พี สำหรับทุกคนที่ชอบผลงานและบทบาทเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของนักแสดง เมื่อบทบาทและผลงานส่งเสริมซึ่งกันและกัน พวกเขาก็บรรลุซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับในรายการนี้ นอกจากเฉินฉิงลิ่งแล้ว ผลงานอื่นๆของพวกเขาทั้งสองก็ยังปรากฏอยู่ในรายการนี้เช่นเดียวกันค่ะ เอ็ดฟอร์ดของเซียวจ้านอยู่ในอันดับที่หก ตำนานลั่วหยางของหวังอี้ป๋ออยู่ในอันดับที่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีละครเรื่องอื่นๆ เช่น ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และนางโจร ที่จริงแล้วเมื่อเทียบกับการโหวตของนักแสดงเพียงอย่างเดียว การโหวตผลงานในลักษณะนี้ จะทำให้เราได้เห็นความรักที่แท้จริงของผู้ชม ที่มีต่องานของพวกเขา ซึ่งถือเป็นผู้ชมที่จะลงคะแนนเสียงอันมีค่า ของเราในฐานะผู้ชม เพื่อเรียกผลงานที่เราชื่นชอบ และเลือกตัวละครที่ชื่นชอบ ล่าสุดมีรายงานว่าเซียวจ้านจะประกาศอย่างเป็นทางการ ครั้งที่สามของการรับรองใหม่ของเขา นั่นก็คือ เป๊ปซี่โคลา และแม้กระทั่งภาพถ่ายส่งเสริมการขาย ของเซียวจ้านก็ถูกเปิดเผยบนอินเทอร์เน็ตแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยแบบเต็มหน้า แต่ก็เป็นเซียวจ้านจากเขาร่างอย่างแน่นอน อันที่จริงทุกคนคุ้นเคยกับแบรนด์นี้มาก เมื่อดูจากการเลือกโฆษกของแบรนด์นี้ ยังมีดาราอีกหลายคน เช่น หวังหยวน หวังเจียเอ๋อ เติ้งจือฉี และหลี่เชียนเป็นต้น แน่นอนว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ สำหรับการรับรองครั้งที่สามของเซียวจ้านก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าข่าวออนไลน์เกี่ยวกับการรับรองใหม่ และเวทีใหม่ของเซียวจ้าน ได้รับการยืนยันมาแล้วหลายครั้ง เช่น เทศกาลภาพและเสียงทางอินเทอร์เน็ตของจีน และเซียวจ้านจะมีการรับรองมากขึ้น กล่าวโดยย่อก็คือ ตราบใดที่เราได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการจากแบรนด์ และเซียวจ้าน เราทุกคนก็จะสนับสนุนอย่างมีเหตุผล นี่เป็นทัศนคติของพวกเราทุกคนเสมอมา สนับสนุนขั้นตอนการทำงานของเซียวจ้าน และการรับรองของเซียวจ้าน เซียวจ้านมีการรับรองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดหรือราคาใด เขาได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากแฟนๆ โดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อเร็วๆนี้นักแสดงหนุ่มหล่อเซียวจ้าน ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้เราบ่อยๆ ไม่เพียงแต่เขาได้รับรางวัลบ่อยๆเท่านั้น แต่เรายังได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของเขามากมาย จากแบรนด์ที่ได้รับการรับรองอีกด้วย เป็นมูลค่าการกล่าวขานว่า โฆษกของสื่ออย่างเป็นทางการในเหอเป่ย ยังตั้งชื่อเซียจ้านและแนะนำเวทีคลาสสิกที่เซียจ้านนำมาให้เราก่อนหน้านี้ คราวนี้ยังคงเป็นเพราะพลังงานบวก นี่คือสภาพที่แท้จริงของเซียจ้าน โฆษกเครือข่ายสื่ออย่างเป็นทางการของเหอเป่ย กล่าวว่า แค่ฤดูหนาวนี้ฉันอยากไปเดทที่หลงใหลที่สุด มาทบทวนความฝันฤดูหนาว ที่ร้องโดยเซียจ้านและเด็กๆอีกครั้ง และช่วยโอลิมปิกฤดูหนาวด้วยกัน ฤดูหนาว ความฝัน เป็นหนึ่งในฉากคลาสสิกของเซียจ้าน ที่ยังทิ้งความประทับใจและความทรงจำอันแสนหวาน ไว้กับทุกคน นั่นคือเหตุผลที่เรากลับมาทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า อันที่จริงแล้วเซียจ้านได้รับการแนะนำจากสื่ออย่างเป็นทางการหลายครั้ง เพราะว่าเวทีความฝันฤดูหนาว ในคราวนี้เขาเป็นโฆษกของสื่ออย่างเป็นทางการของเหอเป่ย สิ่งเหล่านี้เป็นที่ยอมรับของเซียจ้านอย่างสูง ความแข็งแกร่งและพลังบวกของเขา อิทธิพลสำหรับเซียจ้าน เซียจ้านมักได้รับการยกย่องและได้รับการแนะนำ เพราะพลังบวกของเขาเอง ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่า เซียจ้านเป็นไอดอลคุณภาพสูงอย่างแท้จริง ไอดอลพลังบวกคุณภาพสูงดังกล่าว ในทางกลับกันเซียจ้านจะมีโอกาสที่ดีในการพัฒนาโดยธรรมชาติ ตอนนี้เซียจ้านตีความความจริงนี้ด้วยการรับรองทางธุรกิจ ผลงานการแสดง และขั้นตอนต่างๆ ที่กำลังเบ่งบานในหลายๆด้าน เรามีความสุขมากที่ได้เห็นผลลัพธ์ดังกล่าวนี้ นอกจากนี้แล้วเซียจ้านยังมีพิธีใหญ่ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ เซียจ้านได้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการ และการเข้าร่วมกับดาราดังคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าละครเวทีเรื่อง Dream Like Dream ของเซียจ้าน ในการทัวร์เก้าเมืองได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่อย่างหัวดราม่าก็ได้นำข่าวดีมาสู่ทุกคนบ่อยครั้ง อย่างแรกก็คือ ในรายการ Honor List ล่าสุด ที่ประกาศโดยเวยปอไนท์ ละครเรื่อง Dream Like Dream ของเซียจ้าน ได้รับการจัดอันดับให้เป็นผลงานยอดนิยมประจำปีนี้ บล็อกอย่างเป็นทางการของหยางหัวดราม่า ยังได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการ และยังได้ระบุอย่างเป็นทางการถึงเซียจ้านว่า ความฝันเหมือนความฝัน ได้รับรางวัลการแสดงยอดนิยมประจำปี ในคืนเวยปอไนท์ ขอบคุณสำหรับความรักของคุณ ในอนาคตการแสวงหาของเราจะไม่เปลี่ยนแปลง เพียงเพื่อทำให้การแสดงที่ดีเกิดขึ้น สำหรับทีมงานของ Dream Like Dream สามารถอธิบายถึงประเด็นนี้และสำหรับนักแสดงเซียจ้าน ก็สามารถอธิบายถึงความจริง และเรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ในอีกด้านหนึ่งของเซียวจ้านเอง ก็มีส่วนร่วมในการแสดงละคร Dream Like Dream และเขาเป็นบทบาทที่ขาดไม่ได้ ในทางกลับกัน เซียวจ้านก็มีทัศนคติเช่นนี้ นักแสดงเซียวจ้านเน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าเขาต้องแสดงบทบาทของเขาให้ดี นำผลงานที่ดีและคำแนะนำเชิงบวกมาสู่ทุกคน เซียวจ้านไม่เพียงแต่พูดเท่านั้นแต่ยังทำอีกด้วย ต้องบอกว่านอกเหนือจากเกียรติของเรื่อง Dream Like Dream และยังมีซีรีส์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและอูเซียนอี้ ยังได้รับรางวัลในเวยปอไนท์อีกด้วยนะคะ เสี่ยวจ้านได้รับสองรางวัลด้วยนักแสดงที่ดีและทีมงานที่ดี บวกกับความทุ่มเทของทุกคน ความพยายามและความร่วมมืออย่างไม่ลดละ ผลงานที่ประสบความสำเร็จก็ปรากฏขึ้น นี่คือภาพที่แท้จริงของเซียวจ้านในการทำงานหนัก จดจ่อ ยึดมั่นในเจตนาเดิม และตื่นตัวอยู่เสมอ เราจะไม่สนับสนุนเซียวจ้านหนุ่มหล่อคนนี้ได้อย่างไร นอกจากนี้แล้วบล็อกอย่างเป็นทางการของหยางหัวดราม่ายังได้ส่งของขวัญปีใหม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนไข้หมายเลขห้าของเซียวจ้านอีกด้วยนะคะ และกล่าวว่าสำหรับปีใหม่ของปีเสือนี้ เราจะนำเสนอปฏิทินตั้งโต๊ะสุดพิเศษ ปี สองพันยี่สิบสอง สุดพิเศษให้คุณต่อไปอีกสองชุด ชุดแรกเป็นเวอร์ชันเบื้องหลังการถ่ายทำของ Dream และ Dream ขอให้ทุกท่านโชคดีและโชคดีในทุกสิ่ง จากนั้นก็ปล่อยภาพนิ่งเบื้องหลังของ Dream และ Dream ที่ขาดไม่ได้ก็คือ คนไข้หมายเลขห้าที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน ในละครเวที ความรู้สึกเหงาเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งนำเราไปสู่ฉากของความฝันในความฝันในทันที อันที่จริงครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว เวอร์ชันนักสะสมของภาพนิ่งก็เคยออกมาแล้ว ตอนนี้หลังจากที่ Dream และ Dream ได้รับเลือกให้เป็นการแสดงยอดนิยมแห่งปี บล็อกอย่างเป็นทางการก็ได้นำเวอร์ชันนักสะสมออกมาอีกครั้ง ภาพนิ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเราทุกคน ทุกวันนี้ตราบใดที่มีการกล่าวถึงละครเวทีเรื่อง Dream และ Dream เนื้อหาจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยวจ้าน มีมาอย่างมากมาย และเกินกว่าจะบรรยายได้ เสี่ยวจ้านเองก็เป็นบทบาทที่ขาดไม่ได้ ในช่วงเวลานี้เสี่ยวจ้านไม่ได้ปรากฏตัวในที่สาธารณะ ปีใหม่ทางจันทรคติกำลังเข้ามา หลายคนหวังว่าเขาจะปรากฏตัวในงานปาร์ตี้สิ้นปีนี้ แต่การประกาศอย่างเป็นทางการเพียงอย่างเดียวก็คือ เทศกาลภาพและเสียงออนไลน์ ตามข่าวอย่างเป็นทางการ เสี่ยวจ้านจะปรากฏในไลน์อัพหลักของเอ็ดฟอร์ดและร้องเพลง อย่างไรก็ตามไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้เห็นเสี่ยวจ้านปรากฏตัวบนเวที และเชื่อว่าแฟนๆหลายคนเริ่มตั้งตารอวันที่สองของปีใหม่นี้แล้วอย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ